สวัสดีค่ะ เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ ใน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยโรงเรียนคลองมหาสวัสดิ์ค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องแรงตึงผิวนะคะ ถุงน้ำเจาะไม่แตกนะคะเด็กๆอุปกรณ์มีดังนี้ ดินสอนะคะลูกเหลาให้แหลมๆเลยนะคะ ดินสอ นะคะ ยางนะคะยาง มัดของธรรมดานี่เองนะคะ น้ำนะคะ แล้วก็ถุงพลาสติกนะคะ ก่อนอื่น เราจะเทน้ำใส่ถุงนะคะ เทน้ำใส่ถุง พอสมควรนะคะเด็กๆให้เยอะพอสมควรนะคะ จากนั้นพับถุงนะคะ มัดปากถุงให้ถุงเป็นไงคะลูกพองๆนะคะ มัดให้แน่นเลยนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยหนูก็ได้นะคะ มัดให้แน่น จากนั้นขั้นตอนสุดท้าย เราจะใช้ดินสอวิเศษของเราเนี่ยแหละแทงไปในถุงน้ำและเด็กๆสังเกตดูสิคะว่าถุงน้ำจะมีน้ำไหลออกมาหรือเปล่านะคะ ครูแทงแล้วนะคะหนูเห็นไหมลูก ค่อยๆแทงนะคะ เป็นไงคะลูก น้ำไหลไหมคะ ไม่ไหลใช่ไหมคะเดี๋ยวเราลองอีกอันหนึ่งนะ ดินสอต้องแหลมๆนะคะถึงจะแทงได้นะลูกแทงเข้าไปเลยค่ะ โอ้เป็นไงคะน้ำไหลไหมคะ ยังไม่ไหลใช่ไหมคะเผอิญครูมีดินสอ4 อันเดี๋ยวครูแทงให้หมดเลยเนาะ ไหลไหมคะเด็กๆก็ยังไม่ไหลอยู่ดีนะคะเดี๋ยวครูลองแทงสวนไปบ้างนะคะว่าน้ำจะไหลหรือเปล่านะคะ อืด น้ำไม่ ไหลเห็นไหมคะเด็กๆน้ำไหลไหมคะ ยังไงน้ำก็ไม่ไหล สรุปได้ว่าการทดลองนี้นะคะถุงพลาสติกเนี่ยมีสารโพลีเอทิลีนนะคะลูกนะคะมีสารโพลีเอทิลีนทำให้น้ำเนี่ยค่ะเกิดแรงตึงผิว น้ำที่โดนดินสอแทงเข้าไปก็เลย ไม่ไหลออกมาเลยเห็นไหมคะเดี๋ยวเด็กๆลองทำดูนะคะและระวังนะคะลูกดินสอแหลมนะคะอย่าให้โดนอวัยวะอื่นๆของเรานะคะ แล้วให้เด็กๆส่งคลิปให้คุณครูดู และถ่ายรูป 2-3 รูปเหมือนเดิมนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ